สวัสดีค่ะ พอดีมีเพื่อนๆถามมาเนาะว่าระบบ สัตว์เทพอสูรเขามีการผสมของแดงกันไหมหรือใช้ของส้มผสมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูระบบผสม สัตว์เทพอสูรกันนะคะ สัตว์เทพอสูรก็จะอยู่ในหมวดตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสัตว์เทพอสูรที่สามารถเพิ่มพลังให้เราได้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยก็คืออันเนี้ยก็เพิ่งเปิดฟังก์ชันมาได้ไม่นานนะคะ ไอเทมเองก็ยังจะน้อยอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูที่เป้อุปกรณ์กันว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาที่เป้นะ ตอนนี้ก็คือเรามี สัตว์เทพอสูรสีแดงแล้วนะคะ ทั้งหมดรวมกันทั้งหมด 3 ชิ้น อันนี้ก็คือจะเป็นสีแดง นะคะ สีแดง 2 ดาว เราสามารถนำมาผสมได้ ถามว่าเรามาผสมกันที่ไหนนะคะ ให้เรากดมาที่สังเคราะห์ สังเคราะห์นะคะ แล้วก็มาที่สวมใส่ เครื่องเซียนอสูรนะคะ ตอนนี้ฟังก์ชันเราเปิดแล้วเนาะ ก็จะเป็นอสูรแดง 3 ดาว เสร็จทีนี้ให้เราคลิกเข้ามานะคะ มันจะเห็นได้ว่าจะมีช่องให้เพิ่มไอเทมทั้งหมด 3 ช่อง เราสามารถกดเพิ่ม ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือความพิเศษของมันก็คือใส่3ชิ้นแล้ว อัตราความสำเร็จ 100% กดได้เลยตามสบาย ไม่ต้องตะขิดตะขวงใจหรือว่ากลัวมัน เสียหายนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการลองผสมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เราก็ได้ขาวแดง 3 ดาวมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาลองสวมใส่ดูเนาะ ตอนนี้เราก็ทำการสวมใส่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะก็จะเป็น วิธี ผสม สัตว์เทพอสูรนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีอะไรที่แบบว่าสงสัยหรืออยากได้ สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ ถ้าเกิดว่ายังไง ถ้าเกิดว่ารู้ เดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ